ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมทำไผ่เลี้ยงแมวเยอะที่สุดในประเทศไทยประมาณสี่ถึงห้าหมื่นต้นต่อเดือนนะ
ครับ
นี่น่าจะประมาณสามถึงสี่หมื่น
สวัสดีครับผมเพื่อนๆ
เฮ้ย
Auto Station ทุกท่านครับวันนี้เฮ้ยป่ะอีกแล้ว
ทำไมคุณมาเปิดหน้าแบบหน้ากล้องอะไรขนาดเนี้ย
เฮ้ยผมกลัวเพื่อนจำหน้าไม่ได้
เฮ้ยคุณเปิดปังรถได้ไงใช่ไหมโอ้โหเรามากันสองคัน
เฮ้ยอ่ะดูกันก่อนเลย นี่ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross ครับ
แล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อปสุดนะครับผม
วันนี้ครับเราอยู่ที่ตลาดต้นไม้คลอง
เออ
สิบห้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินในสวนเลย
คุณบอกว่าคุณจะเซอร์ไพรส์ผมจริงๆผมต้องบอกกันเลยว่าเรื่องต้นไม้ผมไม่ค่อยรู้แต่ให้คุณพาเที่ยว
เออ ถ้าคุณยังจำกันได้ในเทปที่เราไปกินไก่บินงานบ้านโคกเลี้ยงแมว
อ่า
จะพาโคกซื้อของฝากกลับไปฝากแมว
โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปครับผม
Xpander เนี่ยจริงๆเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ที่ถ้าใช้งานในกรุงเทพนะฮะปริมณฑลขับรถเที่ยวใกล้ๆเนี่ยโอ้สบายเลยไม่มีปัญหานะครับนั่งได้เจ็ดที่นั่งด้วยเบาะของมันตอนสองเนี่ยสามารถปรับพับยกขึ้นมาด้วยนะฮะให้อิสระในการปรับแต่งห้องเก็บสัมภาระทั้งหมดเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับด้วยราคานะครับ แปดแสนเก้าหมื่น เก้าแสน นะครับได้ชุดแต่งเพิ่มเข้ามา ได้รถที่ยกสูงขึ้นอีกนิดนะครับมองเห็นทัศนวิสัยไกลขึ้นอีกหน่อยเนี่ยแล้วเนี่ย แหมขับรถดูของเนี่ยยังไงเนี่ยมันเห็นของ ไกลนะครับเห็นหมดเลยว่าอยากซื้อต้นอะไรเนี่ยได้ดีกว่าพวกรถซีดานอยู่แล้วอันนี้เป็นจุดเด่นของรถในสไตล์ crossover
อยู่ที่ไหนเนี่ย
วัดประสิทธิเวชไม่ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่เอาอีกแล้วคุณเนี่ย
วัดคดนะครับก็คือเป็นวัดที่อยู่ในคลองสิบห้าเข้ามานี่แหละเข้ามาก็จะเห็นเลยนะครับจริงๆคลองสิบห้าตั้งแต่ปากทางที่มันเป็นตลาดต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยที่ใหญ่ๆนะครับเข้ามาข้างๆริมคลองเนี่ยก็จะมีร้านรวงมาเรื่อยๆเลยยาวๆจนถึงนู่นเลยแทบจะออกนครนายก
อ๋อ อืม ยาวมากนะเพราะว่าตอนแรกที่เลี้ยวเข้ามาในซอยเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้สังเกตดีๆอ่ะเราไม่รู้ด้วยว่ามีตลาด
ยาวมาก ใช่
แต่พอเข้ามาเนี่ยโอ้โหคุณอยากหาต้นไม้อะไรเนี่ยน่าจะมีทุกต้นเลย
ครับ แล้วข้างในเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนและสวนที่เขาเอาไว้เพาะพันธุ์ชำนู่นนี่นั่นซึ่งสวนที่เราจะไปครับเป็นสวนของรุ่นพี่แม็กกี้สมัยมหาลัย
เออ อืม อืม เอาจริงดิ
เออที่เจ๋งกว่านะครับนอกจากเป็นรุ่นพี่ของแม็กกี้แล้วนะครับผม
อืม
ยังเป็นสวนไผ่แมว ที่ส่งออกและใหญ่มากที่สุดในประเทศไทย
ไผ่แมวไว้ต้นที่ไว้ให้แมว
ไอ้ไผ่ที่ใบขอบเขียวขาวๆที่ใบมัน
แบบ แบบกัดเล่นอะไรใช่ไหมเงียบๆใช่ไหม
เออ ไม่แพงเพราะว่าส่งออกเยอะสุดต้นละบาท
จริงดิ บ้านะ
ต้นละบาทจริงๆ
ต้นละบาท
ต้นละบาทต้นเท่านี้
<laughs> ขึ้นมาต้นเท่านิ้วก้อย
ยังไม่ทันได้กินเอาไปเพาะกันต่อรอดไม่รอดไม่รู้
แอลบอกเดินผ่านเดินข้ามไหม
เออแล้วนอกจากไผ่แมวนะครับก็จะมีพวกไม้ประดับต่างๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสนใบพายนะครับที่กำลังฮิตเลยนะครับนอกจากสนใบพายแล้วมันจะมีนี่ต้นไทรใบสัก
อืม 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 อ๋อกลุ่มต้นฟอกอากาศใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วไทรใบสักนะครับสวนของรุ่นพี่คนนี้ครับ
อืม
ยังเป็นสวนไทรใบสักที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศครับ ไม่ผมใช้คำว่าที่น่าจะ
เอ๊ะ
ใบพายใหญ่ที่สุดเยอะในคลองสิบห้า
อ้าว
ไอ้
แล้วก็ยังมีสนใบพายนะครับผมที่น่าจะใหญ่ที่สุดในคลองสิบห้า
เออ โอ้ทำไมตรงนี้มันอลังการเลยขนาดนี้ทั้งต้นอะไรนะต้นหญ้าแมวทั้งสน
เออ หญ้าแมวหญ้าแมวเนี้ยส่งออกมากที่สุดในประเทศไทย
เออ สนใบพายก็ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดอีก
สวนนี้ สนใบพายที่น่าจะใหญ่ที่สุดในคลองสิบห้า
โอ้โหเดี๋ยวอยากไปดูแล้วเป็นไง
เป็นต้นที่กำลังฮิตกำลังมา
อืม
ยางอินเดียยางดำอินเดียโอ้โหรู้
ยางดำอ๋อ
มอนสเตอร่า
เออ
นะฮะสนใบพาย
อืม
นะลิ้นมังกรไทรใบสักนะครับ
ราคาจะค่อนข้างสูงทุกต้นเลยใช่ไหม
จริงๆต้องว่าราคาในกรุงเทพค่อนข้างสูงและยิ่งมีดาราเอาต้นไม้มาถ่ายข้างๆปุ๊บ
อืม อืม อืม
โอ้โหหาซื้อกันไม่ทัน
เออ
เมื่อก่อนเราเห็นว่าสมมติอย่างยางอินเดียหรือพวกมอนสเตอร่าเนี่ยจะขายต้นใหญ่ๆ
อืม อืมอืมอืม
ต้นใหญ่ๆหน่อยแบบต้องยกหนักๆหน่อย
ครึ่งครึ่งประมาณครึ่งตัวอะไรอย่างงี้
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ต้นเท่าฝ่ามือก็มีขายแล้ว
โตไม่ทันว่างั้น
โตไม่ทันแล้วก็ราคาอาจจะย่อมเยาลงมาด้วยก็ไปเพาะกันต่อเอง
อืม ไปดูกันดีกว่าปะ ผม
เฮ้ยคุณโลบะ
ออกหน้าออกตาหน่อย
แม็กกี้คนข้างถนน
คุณไม่ต้องกังวลเรื่องใบจะร่วงลงไปในสระว่ายน้ำ
เพราะใบมันมีน้ำ
อืมอันนี้คือเราตัดมัน
เอางี้มันผลัดใบไหมครับไอ้ต้นเนี้ยไม่
มันไม่ค่อยผัดนะครับ
เหรอพี่
ตอนนี้มันเลยเป็นที่นิยม เมตรหนึ่งก็ประมาณร้อยหนึ่ง
ขายส่งอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ขายปลีกก็ขายครับ
อันนี้คือถ้าเกิดเทียบกับการเจริญเติบโตของต้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเลเวลไหนพี่
อันนี้คือ
โตเต็มวัยมันสูงขนาดไหนพี่
กลางๆ ปกติผมมีเมตรห้าสิบสองเมตร แต่ว่าปีที่แล้วขายดีมากหมดเลย
ว้าวอืม
ผมส่งไปต้นสองเมตร
อืม
ต้นละห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นพันต้น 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 ผม
เป็นไงเข้าไปคิดเฉยเฮีย
ผม กล้าพูดเลยนะ ว่าผมทำไผ่เลี้ยงแมวเยอะที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ยเป็นไง
แหล่งผลิตเลย
ครับ
แล้วทีเนี้ยจตุจักรเขาซื้อไปเนี่ยไปใส่กระถางขายต้นละห้าสิบแปดสิบบาท
ครับ อ่า แต่ต้นทุนเราอยู่ที่
ครับ
บาทแปดสิบตังค์
โอ้โห
ต้นหนึ่งเนี่ย เนี่ย
อันนี้คือบาท
นี่คือ
บาทแปด
บาทแปดสิบ
บาทแปดสิบ
สิบตังค์แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา
แต่ว่ามันมีกระถางมีอะไรมันต้องโตกว่า
ใช่ไหม
อ๋อ
นี้
ผมคิดว่าถ้ากระถางขนาดสิบเอ็ดนิ้วแปดสิบบาทใช้เวลาน่าจะประมาณสองเดือน
ครับ สองเดือน
ผมทำประมาณสี่ถึงห้าหมื่นต้นต่อเดือนนะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่พอกับความต้องการของลูกค้าแต่ว่ามันเป็นต้นพันธุ์ไง
นี่ไงเจอแล้วเจ้าพ่อมอมเมาแมว
<laughs> ปักชำ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ครับ
อืม
ปักชำในถุงแล้วก็อบไว้
อ๋อ อบไว้
อ่า สิบห้าถึงยี่สิบ วันเปิดดู แล้วก็เราเลี้ยงอีกประมาณ สิบ กว่าวัน แล้วก็ให้ลูกค้ามารับไป
ซื้อซื้อไม่เดี๋ยวซื้อให้แอล แอลเอาไปเลยลูกสิบต้น
นี่คือ
กินเลยตอนเนี้ย
มันยังไม่ได้
เอาเหรอ
มันอ่อนอยู่
นี่คือแหล่งผลิตเลยนะ เพราะว่าผมมีอีกสองสามสวนก็จะ
ครับ
อ๋อ
ทำทำอีกไม่ได้มีแค่ตรงนี้
อันนี้อาจจะดูว่าเฮ้ยนี่มันใหญ่ที่สุดในประเทศจริงเหรอวะไม่ใช่นะอันนี้แค่
ไม่ใช่
อันนี้ล็อกหนึ่ง
อันนี้แค่อนุบาล
มีประมาณ
นี่ส่วนหนึ่ง
ห้าพันกว่าต้น แต่อีกสวนหนึ่งเอ่อแปลงหนึ่งเนี่ยจะหมื่นกว่าต้น
สามแสนแปด หมื่นกว่าหลักหมื่นหลักหมื่น
หมื่นกว่า
ครับ
แต่ก็เป็นแหล่งใหญ่เนาะ
แต่ก็หลายๆ แปลงอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนั้นก็มี อันนั้นก็ประมาณเก้าพันแปดเก้า
โอ้โห
แต่ตอนนี้จองหมดนะ
นี่อันนี้คือขายได้แล้ว จองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ในอนาใน
ก็คือถ้าถ้าถึงเวลาปุ๊บขึ้น
ยอดในอนาคตก็คือก็ยังมีจองมาเรื่อยๆอยู่ด้วย
ใช่ ใช่
เงินเงินอยู่ตรงหน้าหมดแล้วใช่ไหม
คุณ ใช่ อันนี้คุณต้องไปดูที่จตุจักรกระถางใหญ่ๆ
ครับ
ราคาเท่าไหร่เขาหาคนที่ผลิตเนี่ยยาก
ใครรู้ว่าราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันว่าเจอมาราคาเท่าไหร่เพราะตอนนี้อย่างที่พี่บอกของมันขาดอ่ะ
ถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ทำกันเยอะๆ เนี่ย อันนี้คือประเด็น
อืม
ครับ
ไม่สามารถที่จะจ้างคนอย่างบางคนช่างจ้างแบบประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับ
มันเหมือนกับเป็นงานฝีมืออะถ้าเป็นต้นอื่นเราตัดแค่กิ่งเดียวแต่ไผ่เนี่ย
ครับ
เราต้องตัดถึงสามยอด ลอกเปลือกออกด้วยนะ
ข้างนอกมันใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ฮะ แล้วก็เจาะรูแล้วก็เสียบเข้าไป มันใช้เวลาในการทำนาน
ครับ
เอ๊ะ มันคุ้มหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมบาทแปดสิบบางคนก็มองว่าไม่คุ้ม
ครับ อืม
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ย เราทำจนเชี่ยวชาญ
ปริมาณมากด้วยใช่ไหม
ทำเชี่ยวชาญด้วยความเชี่ยวชาญของคนทำอ่ะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยทำได้เยอะทำได้เร็วคุ้มค่ากับการทำแต่ที่จริงอ่ะตอน
อืม
อ่า
นี้คนฮิตไม้ฟอกอากาศถูกไหม
อ่าใช่
อ่าครับ
ปลาหมึกเขียว ใบมันจะคล้ายๆปลาหมึก มีต้นพันธุ์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู
เหรอ
ป่ะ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 
เฮ้ยอยากดูเลย หิวปลาหมึกพอดี
ต้นเนี้ย
อลังการจริงๆ ตอนแรกมองข้างนอกอาจจะแบบเฮ้ยดูแบบเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมพอเข้ามาดูเนี่ย อย่างต้นหญ้าหญ้าแมวใช่ไหมเยอะมาก
นี่มันจะคล้ายๆปลาหมึกเห็นไหมครับ
ต้นอะไร
อ่าอ่าอ่าถ้าต้นนี้ผมนึกออกแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาหมึกเขียวคุณเคยเล่นนี่ปะล่ะสปาตูนอ่ะปลาหมึกสปาตูนอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนการ์ตูนเหมือน
ใช่เหรอ
อ่า
การ์ตูน <laughs> เหมือนเกม
อ๋อสีสีใช่ไหม
เออเกมยิงสีอ่ะผมยังไม่ค่อยเห็นว่าเขาฮิตกันมากแต่เริ่มมาแล้วใช่ไหมพี่
โอ้โห
อันนี้ก็คือทำไม่ทันเหมือนกัน
ตอนนี้นะ หนึ่งในตระกูลไม้ฟอกอากาศที่โด่งดัง
อืม
อย่างเงี้ยต้นละประมาณหกบาท
อันนี้คือไซส์ที่ขายส่งไป
โอ้โห
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเขาไปเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ขึ้น
แล้วเดี๋ยวเขา ครับกระถางใหญ่
จะเป็นประมาณสามสิบถึงสี่สิบบาท
อืม
สูงประมาณสาม
ตามแต่กระถางตามแต่ว่าไซส์ต้นไม้ด้วย
ใช่ครับ
ราคาน่ารักหมดเลยเนอะบาท
ใช่ครับ
แต่ต้นมันน่ารักนะ
สองบาทหกบาท แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมขับรถ walk in เข้ามาเลยแบบมาซื้อพี่สิบต้นอย่างเงี้ย ขายเหมือนกันไหมพี่ได้ใช่ไหม
ได้ผมขายให้ได้ขายให้ได้ครับ
อืม
ถ้าไม่ติดจองนะ
อ่า
อืม
แต่ก็แบ่งให้ได้ครับ
เพราะว่าเรามีเจ้าประจำที่ขายส่งที่เขาล็อกไว้แล้วว่าล็อตนี้ล็อตนี้ล็อตนี้
ใช่ครับ ครับ
ต้องได้จำนวนเท่านี้เนาะ
ใช่ครับ เลยตอนนี้
มีต้นใหญ่ไหมครับพี่ต้นหนวดปลาหมึกเขียว ผมอยากเห็นแบบใหญ่ๆกว่านี้
มัน มันสูงได้ถึงแค่นี้นะ
โอ้ขนาด
อ๋อ
ประมาณ
ดีท่วมหัวก็ได้
โอ้
อืมแต่ว่าที่สวนผมยังไม่มีคือ
ใบมันก็จะใหญ่ตามนั้นเลย
คือถ้ามันสูงเราตัดเข้าหมดมันก็เลยไม่ทันโต
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าออกไปดูทางข้างนอกเนี่ยจะมี
ครับ
ก็จะมีต้นที่พร้อมขายที่เป็นไซส์ที่คนชื่นชอบ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่น่ะเขาจะไม่นิยมปลูกสูงอ่ะต้นเนี้ยเขาจะปลูกแบบประมาณแค่นี้
ครับ พุ่มๆ อ๋อ
ใบร่วงยากเหมือนกันหรือเปล่าพี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใบร่วงยาก อันนี้จะเป็นแบบ
ลวงลับตับแตกมากตีท้ายครัวครับคุณผู้ชมวันนี้
เนี่ยมะขามเทศด่าง
เออเนี่ยผมว่าจะถามว่าต้นอะไรใบมันเหมือนมะขามเทศแต่ว่ายอดมันซากุระเฉยเลยขาวอม
เฮ้ย
ใช่
ชมพู
เออ
ถ้ามีอยู่ช่วงฤดูหนาวเนี่ย
ครับ
จะเป็นสีชมพูคล้ายๆซากุระ
ทั้งต้นเลยเหรอครับ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาไปทำเป็นแบบบอนไซ
อ๋อเลี้ยงเป็นบอนไซ
อ๋อ
มูลค่าสูงมากนะ ต้นเนี้ยห้าพัน
ที่อยู่ในกระถางเนี่ยเหรอครับ
โอ้โห
ใช่ครับ แต่อันเนี้ยผมทำเป็นต้นเล็กต้นละสามสิบบาท
สามสิบบาท แล้ว
แต่ว่ายังไม่สวยนะคือต้องสวย
แล้วกว่าจะโตเท่านุ่นนานไหมพี่
นาน
นานใช่ไหมอัน
ฮะ
โตช้าใช่ไหมฮะ
นี้ค่อยๆเลื้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่อยๆโต คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าเวลาผมถามว่าต้นเล็กกี่บาทแล้วโตขึ้นมาจะกี่บาทตอนนี้กำลังหาลู่ทางสร้างเงิน
ใช่ เพราะเพราะว่าคุณลองคิดดูสมมติสองปีสองปีขึ้นมาเป็นห้าพันโตไวกว่าดอกเบี้ยเงินฝากอีก
เออ เออ ซื้อไว้สักร้อยต้น
เออ
วัยรุ่นสร้างตัว
แต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่ได้ตัดใบออกไงเพราะว่าถ้าเราตัดใบออกเนี่ย
ครับ
คือเราต้องเอาไปชำ
เขาก็จะแตกใช่ไหม
อ่า
เพราะมันมีมูลค่า เราตัดใบออกเราจะเห็นแบบลีลาของการเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
ครับ เลื้อยของเขา
ใช่
ประมาณนี้ผมเอาไปลงกระถางแล้วจะให้สูงประมาณเนี้ยกี่ปีพี่
ผมว่าสองปี
ประมาณ สองปี
ปีสองปี เพราะมันช้าเห็นไหม
เนาะ
มูลค่ามันเลยมาจากตรงนี้แหละครับ
อืม
จากสองปีอ่ะจากสามสิบเป็นห้าพัน
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไผ่
ไผ่อีกแล้ว
ไผ่พงศธร
นี่นะไผ่ถุงถุงแบบเนี้ย ขายอยู่แปดบาท
โอ้โห
ถุงเอาให้เพื่อนไปสามสี่ต้น
อืม
แมวลุมกินกัน
เหลือแต่เหลือแต่ถุง
แมว ไม่ใช่
ติดกันงอมแงม
ม่วนอีหลี
เปิดฟาร์มผึ้ง
อ๋อ
เฮ้ยต้นผึ้ง
นี่ผมขอแนะนำ
ไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชม เอาอีกแล้ว เยอะแยะแล้วเนี่ย
ภาคใต้อ่ะ บอกให้ผมส่งไปแบบเขาต้องการเอาไปทำให้แบบผึ้งตอม
อืม
อ๋อ
ต้นนี้ชื่อว่าต้นรักแรกพบ
โอ
เฮ้ย้
ย
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
จืด
มีสีเหลือง
มาแล้วเพลงมา
สีชมพู สีแดง อันนี้ของเราต้นละสามบาท
โอ้โห ดูราคานะ
แต่ถ้าคุณใส่กระถาง
ครับ
กลายเป็นสามร้อย
ไม่ <laughs> ใช่ไม่ถึงครับประมาณห้าสิบถึงแปดสิบบาท
คูณสิบ คูณร้อย
อ๋อ
นี่ผึ้งเห็นไหม
แล้วดอกมันออกอย่างนี้ทั้งปีเลยเหรอครับอยู่อย่างนี้ทั้งปีถึงว่าปลูกกับให้ผึ้ง
ใช่ครับออกตลอดทั้งปี ใช่ครับ
ปลูกในบ้าน
ผึ้งนี้ใจดี
ได้เนาะ
ไม่เคยโดนต่อย
เงื่อนไง ตัวนิ้วโป้ง
โอ้อันเนี้ย
เห็นไหม
ส่งโรงพยาบาลเลยนะหลากหลายดีเพราะว่าทีแรกกะว่าอ๋อมันน่าแม็กกี้บอกว่ามันก็จะมีไซใบสักมี
เนี่ย เออ เออ
ต้นไผ่ต้นอะไรก็นึกว่าอ๋อคงจะปลูกแบบแต่ต้นที่ฮิตเออกลายเป็นว่าเจอแปลกๆเยอะเลยครับ
ใช่เนี่ยเมื่อกี้คุณเห็นแค่ต้นนั้นดอก
บาท
นี่ไง
นี่คุณดูช่อนี้
ว้าว โอ้นี่
อันนี้สวย
ต้นใหญ่เลยเนาะ
เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่บอกว่าลีลาแบบล้มแล้วแบบ
คนขอซื้ออ่ะ
คนขอซื้อทันทีเลยเพราะว่า
ในราคาแปดแสนอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหเป็นต้นไม้ที่ราคาซื้อ Xpander ได้หนึ่งคัน คุณอาจคิดว่าเป็นเรื่องเล่นใช่ครับเป็นเรื่องเล่น
ใช่
แต่ต้นไม้ล้มจริงแล้วมีคนขอซื้อจริงไง เนี่ยทุกต้นเป็นเงินหมดอ่ะ
อันนี้อันนี้ล้มอันนี้ก็ถ่ายติดต้นนี้ไป
อ๋อเนี่ยเหรอพี่
อันนี้เอาขึ้นแล้ว
เฮ้ยแต่ผม
อ๋อเออมันเหมือนบอนไซจริงๆว่ะ
ผมว่าต้นเนี้ยตัวต้นสวย
นะ
แต่มันต้องคอยเล็มนั่นเขา
ใช่ครับ
อืม
ออกนะครับเหมือนเลี้ยงบอนไซเลย
นี่น่าจะประมาณ สามถึงสี่หมื่น
โอ้โห
เออแต่สวยจริงอันเนี้ย
สวยสวย
ต้นนี้น่าจะมีสักห้าปี
แต่อันเนี้ยผมเพิ่งเพิ่งตัดไปไงพอมันล้มปุ๊บเราตัดมันก็เลยยังไม่เป็นก้อนเป็นก้อนถ้ามันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอย่างเงี้ย
สิบปี ครับ เป็น
โอ้เป็นพุ่มมะเสียมพูเนอะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ประมาณกี่
ขอสักห้าปี
กี่ปีพี่ถ้าเกิดจากที่ผมดูข้างหน้าเล็กๆมาให้สูงประมาณเนี้ย
อันนี้น่ามีสิบป่ะครับ
เป็นสิบปีครับ
เนี่ยโตแค่นี้แหละสิบปีแต่ว่า วีออสคันหนึ่งนะ
ลูกโตพอดี
เงินเก็บชัวร์
เออ
โตไวยิ่งกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก
เฮ้ยกลิ่นหอมจริงนะ
นะ
หอมหอม
กลิ่นแบบเย็นๆ
ตรงนี้
เออ
บางคนบอกไล่ยุงได้
เฮ้ยผมชอบว่ะ
สรรพคุณนะใช่ผมก็ทำเป็นต้นต้นเล็กขายเหมือนกันแล้วก็
กระพุ่มเล็กๆใช่ไหมครับ
ให้เอ่อลูกค้าแม่ค้าเขาเอาไปถ่ายกระถางขาย
อ๋อ
ก็ขายเป็นพุ่มสีสี decorate ไป
พี่พี่ครับแต่แต่แต่ถ้าเกิดดมจากต้นจะไม่ได้กลิ่นต้องดึงออกมาใช่ไหมผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะต้องดึงเนาะ
ใช่ใช่ต้องดึงออกมาขยี้ดู
อ๋อตัวน้ำมันข้างในมันใช่ไหม
ใช่
สารระเหย
เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสวนหนึ่ง
ติดติดสารระเหย
มีมีต้นนี้แบบถุงใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าถ้ามีเวลานะถ้าจะไป
เดี๋ยวเด็ดใส่ถุงแล้วคอยตีเรื่อย
อีกสวนหนึ่งจะเป็นไม้ต้นเล็กๆ
แล้วก็ดม
เนี่ยสวนไม้พายอย่างเงี้ยจะได้เมตรหนึ่งละถ้าสวยผมก็เอาออกไปขายต้นละหนึ่งร้อยบาท
ครับ ร้อย ถ้าไปโผล่ที่จตุจักร สามร้อยห้าสิบ
ใส่กระถางนิดนึงเช่นไปซื้อกระถางเนีกว่ย ช่วงนี้ร้อนเงิน
หยิบแถวนี้แหละเนี่ยวางวางที่พี่เอวางทิ้งไว้
โอ้โหพี่เอบอกกูได้ยินหมดแล้ว
เออว่ะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเอาไปลองไปทำ
เอออยากจะทดลองทำเล่นๆสนุกสนุก
ไปลองไปทำกับต้นที่บ้านนะครับ
อ่า สมมุติว่าเรามีต้นพันธุ์อยู่ใช่ไหม
อ่ะ
เราเด็ดมาเลยเราจะเห็นเนี่ยดูวิธีการทำที่ผมผมบอกว่ามันมันต้องใช้ความละเอียด
ครับ
ต้องมองถึงข้อเนี่ย
อืม
เนี่ยจะมีข้อเล็กๆอยู่ตรงนี้
ครับ
เราต้องเด็ด
ครับ
มันจะต้องมีข้อตรงนี้ตรงนี้
อ่าอ่อนๆข้างใน
ใช่แล้วเราก็รวบอย่างนี้แล้วเราก็หาอะไรเจาะรู
ฮะ
เจาะรูแล้วเราก็เสียบเข้าไปเนี่ยเสียบเข้าไปในขี้เถ้าอย่างเงี้ย
โจะ
เฮ้ยแค่เนี้ย
ครับผม
ก็คือพลาสติกคลุมไว้แบบอันนู้นก็คืออบเขาไว้เลยแล้วงี้รดน้ำมันยังไงครับตอนสมมุติถ้าคนที่บ้าน
ใช่ วันเว้นวัน
ผูกถุงไว้ถุงพลาสติก
ผูกถุงใช่เอาปักแล้วก็ผูกถุงไว้สักสิบวันเปิด
อ๋อ
อบอบเขาหน่อย
ดู
ดูเช็คลงเช็คล่าเขาหน่อย
ใช่ รดน้ำลองทำดูได้แต่มันก็ไม่ได้ติดตลอดนะ
แมวที่บ้านกินไม่ทันอะไรเงี้ยที่คนเขาต้องมาหมายถึงว่าเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับขายที่คลองสิบห้าเยอะเนี่ยเพราะว่ามันน้ำเยอะใช่ไหมครับดูแล
ใช่ครับ
นี่ไงผมเดาถูก
เฮ้ย
เพราะว่านครนายกเนี่ยมีเขื่อน
ครับ
อ่า
เขื่อนขุนด่านปราการชล
นี่เราไปเดินหาสมมติเราไปหาแบบวัชพืชอะไรก็ได้โง่ๆมาต้นหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อมันว่ากวักเงินกวักทองอภิมหาอะไรทุกอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ช่วงนี้นะคุณเจอเยอะ
ที่แบบ ที่แบบชำง่ายๆโตไวๆอ่ะ
เออ อภิมหารวย
เออรวยโคตรพ่อโคตรแม่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมจะหาสักต้นหนึ่งชื่อต้นต้นลอตเตอรี่ปลูกก็ถูกทุกงวดอะไรเงี้ย
ต้นรางวัลที่หนึ่ง
เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไงที่เมื่อกี้ที่เราไปแกะดม
เอามาสักแบบกำหนึ่งอ่ะแล้วเอาครกบดอ่ะ
ดึงมาซะสวยเลย
พวกนี้ก็คือเหลือๆเศษๆเลยวางไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหลือไว้
เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าไหมเคน
ได้ได้ได้ให้พี่เอนำ
เนาะ ให้พี่เอนำดีกว่าว่ามีอีกที่หนึ่งที่เป็นแบบ
เดี๋ยวแก๊งไป อีกที่หนึ่ง
สวนใหญ่ใช่ไหม
เป็นอะไรเยอะครับพี่มีอะไรเยอะ พี่พาเดินข้ามถนนไปถึงแล้ว
นี่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณขับรถเล็กมานะครับก็น่าจะค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวแต่พอดีวันนี้โคเคนมากับ Mitsubishi Xpander Cross นะที่ยกสูงขึ้นมากว่ารุ่นปกติแล้วก็คันนี้นะฮะ Pajero Sport จี ที Premium ตัวขับสี่สบาย
สบาย
ไงเปิดขับสี่ไหลๆเลยคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ไปได้ไกลกว่ารถนะครับที่เป็นแบบรถเก๋งรถอะไรอยู่แล้วนะครับก็มาลองเลือกกันดูนี่เป็นไงขับสบายๆเลยข้างหลังเป็นไงบ้างครับเคนสบายไหม
เวียนหัว นั่งเล่นมือถือมา
อ๋อนี่คือความตอบโจทย์ของรถยนต์ยกสูงนี่มาอีกคันเล่นนี่ข้างหลังนี่เคนเคนดูนี่
โอ้
นี่เป็นไง
Extra Damper
Accident นะครับก็ขอขอบคุณ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์มาให้เราได้มาดูนะครับสวนนะสวนต้นไม้
ใช้คำว่าดูเชื่อว่ามันไม่ได้มาดูกันอย่างเดียวหรอกวันนี้
เออ
มาซื้อ
มาเสียตังค์ด้วยนะครับข้างหน้านี้ก็ที่บอกเลย Xpander Cross นะเมื่อกี้เป็นไงครับสวยไหม
วัยรุ่นชอบ แล้วก็
นี่ไง
ขนของก็ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้นมงต้นไม้อะ
โดนแน่นอนอยู่แล้ว
รอดสบาย
คือต้องบอกก่อนว่าทั้งสองคันเนี่ยขนได้ทั้งหมดขนได้ทั้งคู่เลยแต่แค่คันนั้นก็จะเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่น
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดอยากขนได้เยอะขึ้นก็คันนี้
คันนี้
อ่าเราไปดูต้นไม้กันต่อดีกว่าไป
อย่างต้นเนี้ยก็เป็นที่ฮิตอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ฮิตในหมู่แบบวัยรุ่นอะไรมากมายแต่มันเป็นดอกไม้สีเหลือง
ครับ ครับ
ที่แบบมีอยู่เนี่ยที่เห็นตรงริมนะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณจะเห็นมันจะเหลืองทั้งต้นเลย ปลูกยังไงก็ไม่ตายอ่ะ ใครปลูกต้นนี้ตายนะ ไม่ต้องปลูกอะไรแล้ว <laughs> คุณเลิกปลูกต้นไม้ได้เลย
ถ้า
สบายตาจังเลยคุณผู้ชม
ถ้าถ้าใครอยากแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยากรู้ว่าต้นนั้นปลูกไงต้นนี้ทำยังไงอีกเนี่ยคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพามาหลอกเอาวิชาจากพี่เอ ออโต้สเตชันสร้างอาชีพ
อันเนี้ยก็คือว่าเพิ่งลงมันก็ยังไม่ค่อยเป็นฟอร์มที่สวยเท่าไหร่
ครับ รอให้มันอยู่ดินอะไรไปก่อนใช่ไหม
ฮะ ใช่
หมึกด่างหมึกด่าง
ใช่หมึกเรืองแสง ฟอกอากาศ
เหมือนกันต้นไม้อะไรก็ฟอก
ฟอกแต่แต่อันนี้
แค่ใบแค่ใบมันยุบยับยุบยับหน่อยเออ
ใบมันทีหน่อย
เอ้ยบางคนบอกเอ้ยนาซาบอกมาผมยัง search หาอยู่เลยนาซาบอกตอน
ว้าว นาซาบอกเลยเหรอพี่
เนี่ยเกษตรกรบอกเนี่ยต้นไหนก็กอง
ไปไปไกลแล้ว
ก็ใช้งานได้มากขึ้น Mitsubishi Xpander Cross ตอบโจทย์ทุกกิจกรรมของคนรุ่นใหม่ครับ และยังมีเบาะที่พับแยกได้อิสระเลือกใช้งานได้ตามความต้องการของคุณ พร้อมด้วยเบาะนั่งปรับแยกอิสระที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคุณ สบาย
สองหนึ่ง
พี่เอครับ มันขายดีทำไม่ทันอยู่แล้วอยากฝากร้านไหมครับพี่
อ๋อ ยังยังขายอยู่ครับ ขายทั้งปลีกทั้งส่งลูกค้ารายย่อยรายใหญ่ ผมมาได้หมดครับก็คือ
ครับ อ่า
อืม
ว่าเรารับหมดก็คือมาซื้อมาติดต่อได้เลยครับเข้ามาที่สวนไผ่เงินนะครับ
ครับ
search ก็ขึ้น
ครับผม search Google สวนไผ่เงินเลยเจอนะครับ
เลยครับ ใช่ครับผม
หรือไม่ก็จะเป็นโรงเรียนวัดคดอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลย สังเกตง่ายๆ มีตั้งแต่ไซส์ระดับชำ
อืม
จนเนี่ยไซส์ที่เป็นแบบเมตรสองเมตรเลย
ใช่ ใช่ครับ
ราคาย่อมเยามากๆสำหรับคนที่อยากซื้อในปริมาณประมาณหนึ่งเพราะถ้าจะสั่งซื้อเยอะเนี่ยมันต้องจองล่วงหน้า
เยอะมากเนาะ อืม
ครับ
เพราะมันต้องโตมันโตไม่ทันน่ะอย่างที่พี่เอบอก
ตอน ตอนนี้คิวยาวไหมพี่ถ้าเกิด
ใช่ครับ
ใช่
แบบจะซื้อแบบล็อตล็อตสัก
ร้อย
พันสองพันต้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อย่างไผ่เลี้ยงแมวเนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนเนี้ยคิวสามเดือนขึ้นไปนะครับถึงจะได้ของ
โอ้ การันตี
นี่ขนาดว่าสวนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
<laughs> เลยครับ
นี่ขนาดเจ้าพ่อไผ่แมวนะ
ใครคิดว่า เอ๊ะทำไมทำไม่ทัน ใครอยากลอง
อ่า
ซื้อไปลอง
ผมได้สอนไปแล้ว
ในคลิปย้อนไปดูใครอยากลองชำดูว่ามันง่ายมันยากนะ
<laughs> ลองเคยดูได้อยากลองทำดูว่า ทำไมถึงทำไม่ทัน
ถ้าใครไป
ใช่
อ่าใช่ครับใช่
ชำแล้วมาบอกด้วยว่ารอดกี่ต้น
แล้วถ้าใครอยากรู้อีกว่าเฮ้ยต้นอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงมีต้นอะไรอีกไหม
ใช่ไหม อืม
อยากลองให้ชำต้นนั้นให้ดูหน่อยเนี่ยคอมเมนต์กันไว้ครับแล้วเดี๋ยวจะมารบกวนพี่เออีกใน
อ่า
ได้ครับ
เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนบอกเลยว่าประทับใจ
คลิปหน้า เพราะว่าบอกเลยยังดูไม่หมดมันยังดูไม่หมดนี่มันแค่แบบเสี้ยวนิดเดียวเท่านั้นของอาณาจักรสวนต้นไม้ของพี่เอครับวันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับผม
ใช่ อืม ครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่เอครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณครับ Mitsubishi นะครับผมทั้ง
ครับ ครับ
Xpander Cross แล้วก็ Pajero Sport จี ที
เป็นอีกรุ่นที่ไปได้ไกลทั้งคู่เลยใช่ไหมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกว่าคันไหนเนาะ
นี่แล้วเดี๋ยวก็ขโมยต้นไม้พี่เอขึ้นรถกลับกรุงเทพกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหอยสดๆนะฮะนี่แม็กกี้ก็ กินหอยอีกแล้วคนเนี้ยชอบกินหอยให้เราเนี่ย โหนี่เขาขายกันเป็นอย่างนี้เลยนะ
สองแบบ สองโลกับสามโล
เฮ้ย คุณภูนน่ะ